คิดเห็นยังไงนะคะ จากข่าวคุณทนายชื่อดัง แล้วก็น้องคนสวยวัย สิบเก้า ปี ว่าฝั่งไหนผิดฝั่งไหนถูก แล้วก็ฝั่งไหนเป็นฝั่งที่น่าเห็นใจที่สุดนะคะ นิวก็มีมุมมองแบบนี้ค่ะ เพราะว่ามีคนสอบถามนิวเข้ากันเข้ามานะคะ นิวมองว่าเรื่องนี้จะไม่เกิดขึ้นถ้าเกิดมีการจัดการสองสิ่งนี้ตั้งแต่แรกนะคะ ประเด็นแรกสมมุตินะคะ ถ้าเกิดว่าในมุมของผู้ใหญ่ นิวเรียกคุณทนายว่าเป็นผู้ใหญ่แล้วกันนะคะ ถ้าเกิดมีการถึงขั้นจะต้องแลกไลค์กันติดต่อกันนะคะ ไม่ว่าของน้องหรือคุณพ่อของน้องให้ให้แลกไลน์เพื่อติดต่อเรื่องการโฆษณาหรือว่าโปรโมทสูตรนะคะ ร้านของของคุณพ่อน้องเนาะ ด้วยความที่เราเป็นผู้ใหญ่เราจะบอกกับคุณพ่อเขาจากที่ทราบเนี่ยคือเขาเหมือนเขาเป็นเพื่อนกันเนาะ เราก็จะบอกเลยว่า ขอเป็นการติดต่อโดยตรงผ่านคุณพ่อ เพราะเรามองว่ามันไม่เหมาะสมที่จะให้ลูกสาวของเพื่อนนะคะ มาติดต่อคุยกันรอบนอก ด้วยความที่สัญชาตญาณสัญชาตญาณของการเป็นผู้ใหญ่นะคะ มีหน้าที่การงาน มี มีชื่อเสียงผ่านรายการโหนกระแสนู่นนี่นั่นเนาะ เป็นที่รู้จักนะคะ ใน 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 ในสื่อ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ความเหมาะสมด้วยความที่เราเป็นทนายจากที่จำไม่ผิดเนี่ย คือเขาก็เป็นทนายให้กับน้องเขาด้วยใช่ไหมคะ มันก็จะต้องดูความเหมาะสมนะคะ รวมไปถึงเรามีครอบครัวเรามีลูกแล้วเนาะ ตรงเนี้ยเราจะต้องชัดเจนกับขอบเขต เราจะต้องคุยกับคุณพ่อเขา หรือไม่เราก็จะต้องคุยกับน้องเขาว่าเออ ถ้าสมมุติในกรณีที่น้องติดต่อมีการติดต่อแลกไลน์กันนะคะ คุณจะต้องตัดตรงนี้ออกไปเลย แล้วคุณจะติดต่อกับคุณพ่อเขาโดยตรง เพราะความเหมาะสมมันมันมันไม่ได้เนาะ อันนี้ในมุมของของของคุณทนายนะคะ มองว่าไม่เหมาะสม คุณตรงเนี้ยคุณจะต้องคิดโดยสัญชาตญาณเลยนะคะ หรือหรืออาจมีการแลกไลน์กันรอบนอกและน้องมีการติดต่อมา คุณนะคะ คุณจะต้องบอกกับน้อง เหมือนน้องติดต่อน้องมีใจอะไรอย่างเงี้ย เหมือนน้องหยอกๆเข้ามานะคะ ด้วยความที่คุณเป็นผู้ใหญ่คุณมีหน้าที่การงาน แล้วคุณก็เป็นทนายของน้องด้วย รวมไปถึงคุณมีครอบครัวด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะต้องบอกกับน้องเขานะคะ สอนน้องเขาเตือนน้องเขาว่าสิ่งที่น้องทำไม่ถูก คือเตือนให้น้องเข้าใจนะคะ ว่าถ้าเกิดไปทำกับคนอื่นเนี่ยมันจะดูไม่ดีน้องจะดูไม่ดี รวมไปถึงคุณจะต้องคุยกับคุณพ่อของน้องด้วย ถ้าคุณเจตนาดี ตรงนี้มันต้องมีใน สามัญสำนึกในแบบสัญชาตญาณของความเป็นผู้ใหญ่และมีความรับผิดชอบ คุณจะต้องแบบ คุณจะต้องแบบรู้รับทราบโดยอัตโนมัติด้วยความที่หนึ่งคุณคือครอบครัวคุณ คุณมีครอบครัวแล้ว สองน้องอายุแค่สิบแปด สิบแปด ปีกับอีกสี่เดือนเนาะ ณ วันที่เขาเริ่มติดต่อกันนะคะ ตรงนี้เราต้องมีโดยสัญชาตญาณนะคะ อันนี้ในมองในมุมมองของผู้ใหญ่นะคะ ในมองว่าตรงนี้ไม่ถูก ไม่ถูกตั้งแต่แรกนะคะ เนี่ยตรงนี้คุณไม่มีความอ่ายังไงอะสปิริตไม่มีจรรยาบรรณในในตรงนี้นะคะ มันถึงได้เลยเถิดนะคะ รวมไปถึงนะคะ ในมุมกับการมุมมองของนิวอันที่สองก็คือในรูปแบบของฝั่งน้องนะคะ ถ้าเกิด ถ้าเกิดนะคะ มีการ ด้วยความที่เอามุมในมุมของน้องเนี่ยนิวจะมองอย่างนี้ค่ะเราเป็นพ่อเราจะต้องบอกกับน้องเลยด้วยความที่เรามีลูกสาว เราจะพยายามบอกกับน้องและพยายาม ชัดเจนว่าความเหมาะสม เราจะไม่ปล่อยให้ลูกเราไปแบบว่ายังไงทำคอนเทนต์ถ่ายรูปกับทนายมี ยังไงอะเพื่อโปรโมทร้านนะคะเราจะเราจะต้องเราจะต้องเด็ดขาดและมีเราต้องแบบรักษารักษาขอบเขตแบบชัดเจนเลยนะคะเราจะสอนลูกเรารวมไปถึงนะคะการให้ไลน์เนี่ยเราควรที่จะ รับผิดชอบค่ะเราควรที่จะติดต่อกับทางคุณทนายโดยตรงไม่จำเป็นต้องผ่านให้ลูก ไปติดต่อนะคะหรือหรือนะคะถ้ามีการติดต่อกันเนี่ยคุณจะต้องบอกกับลูกนะคะว่าสิ่งนี้ทำมันไม่สมควรคุณจะต้องสอนลูกเลยถึงความเหมาะสมเพราะน้องยังเด็ก มัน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 อันนี้คือสัญชาตญาณของคนเป็นพ่อเนาะแต่ถ้าเขามีการแอบคุยกัน แล้ววันหนึ่งน้องรู้สึกผิดน้องมาปรึกษานะคะสิ่งที่เราจะต้องทำนะคะสัญชาตญาณของคนเป็นผู้ปกครอง อันนี้นิวจะออกความคิดเห็นในมุมของนิวเพราะนิวก็มีลูกสาวค่ะนิวจะทำแบบนี้ค่ะถ้าเกิดมันเลยเถิดจนถึง เหตุการณ์เกิดขึ้นอย่างที่เราเราเสพข่าวใช่ไหมที่มีข่าวมีการโอ้โหแบบหลายเพจมาก นิวจะทำสิ่งนี้ค่ะอันดับแรกนิวจะคุยกับลูก พอลูกมาคุยกับเรามาแบบสารภาพมาเปิดเผยถึงตรงนี้นะคะเราจะเอาการไลฟ์ในการ ไลน์ใช่ไหมคะ การสนทนาเนี่ยข้อความที่เขาคุยกันน่ะ เอามาไล่อ่านให้หมดแล้วก็สอบถามลูกถึงข้อเท็จจริงแบบเป็นกลางที่สุดนะคะแบบ ต้องต้องระงับอารมณ์ตัวเองให้มากที่สุดแล้วก็ถามลูกนะคะ ถึงข้อเท็จจริงถึงความถึงที่มาที่ไปว่าอะไรทำให้เป็น เลยเถิดขนาดนี้นะคะอันนี้ประเด็นแรกประเด็นที่สองนะคะประเด็นที่สอง นิวจะไม่ผ่านคนกลางไม่ผ่านคนที่สามค่ะ เพราะจากที่ทราบเนี่ยเรารู้จักเขาไม่ว่าจะเป็นในนามของเพื่อนสนิทหรือลูกค้าที่สนิทนะคะ นิวนะคะ นิวจะนิวจะแบบติดต่อขอคุยกับคุณฝั่งของคุณทนายโดยตรงก็คือคู่กรณีที่ทำให้ลูกเราเสียหายหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะเราจะคุยกับเขาโดยตรงเราจะไม่ดึงคนที่สาม มาแปะเปื้อนหรือมารับทราบสิ่งภายในครอบครัวแล้วก็ของลูกเราค่ะเราจะคุยกันแค่คู่กรณีค่ะ และให้มันจบ ให้มันจบตรงนั้นเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเกิดมันหลุดไป ตามสื่อหน้าโซเชียลเนี่ย ลูกเราอาจจะได้รับความเห็นใจ แต่สิ่งผลเสียตามมาจะเยอะไม่ว่าจะประวัติที่เสียความด่างพร้อยนะคะและลูกเราเพิ่งจะอายุ สิบแปด สิบเก้า เองนะคะตรงนี้มันจะเป็นข้อมูลเก็บเอาไว้พอในอนาคตลูกเราแต่งงานมีครอบครัวไปนะคะ ลูกก็คือหลานเรากลับมาเจอเนี่ยแบบนี้นะสิ่งที่แบบตามหน้าสื่อต่างๆประวัติข่าวของคุณแม่เขาเนี่ย มันจะเป็นแบบเหมือนตาบาป ตาบาปแผลอยู่ในใจที่ความผิดพลาดที่เราทำไปนะคะตรงนี้นิวจะคิดหนักมากและนิวจะทำทุกวิถีทางเพื่อปกป้องลูกและคุยกับคู่กรณีให้ได้ ให้เป็นส่วนตัวให้ได้ที่สุดและให้เงียบที่สุดนะคะนิวจะไม่ปล่อยให้มันเป็นแบบนี้นะคะเพราะมันมีเสียกับเสียค่ะ มันเสียกับเสียร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ตรงเนี้ยนิวถึงนิวนิวคิดว่า ในกรณีนี้นะคะถ้าทั้งสองฝั่งมีสติ ไม่ว่าจะฝั่งของคุณทนายต้องมีสติในความที่คุณมีครอบครัวแล้วคุณมีหน้าที่การงาน อันนี้คุณผิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะในมุมกลับกันฝั่งของ น้องแล้วก็ผู้ปกครองนะคะ ก็ผิด คุณไม่ควรดึงคนที่สามเข้ามานะคะเป็นคนกลางคุณควรจะคุยโดยตรงคุณควรจะคิดถึงอนาคตประวัติของลูกคุณนะคะต่อไปเขาเรียนจบเขามีวุฒิภาวะมีหน้าที่การงานแล้วเขามาดู อดีตของเขาอ่ะ มันก็เจ็บและถ้าวันหนึ่งเขาแต่งงานมีครอบครัวไปหลานเราจะต้องไม่เห็นประวัติแม่ของเขาก็คือลูกของเรานะคะมันก็รู้สึกแบบมันเป็นแผลในใจของความผิดพลาดพูดตรงๆเลยค่ะมันเป็นความผิดพลาดมันมันเป็นการทำร้ายลูกตัวเองมากๆมันเป็นแผลที่แบบ ยากที่จะลบเพราะมันเป็นประวัติข้อมูลในคอมเนาะตรงเนี้ยตรงเนี้ยนิวรู้สึกเห็นใจน้องนะคะเพราะนิวพยายามทำความเข้าใจว่าเด็กอายุสิบแปดเนี่ยตอนนี้สิบเก้าเนาะก็พอๆกับลูกคนโตนิวในเขาจะมีมุมของเด็กอะซึ่งความคิดเขายังไม่ ไกลพอเราต้องคอยไกด์เขานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย นิวจะไม่วิจารณ์ของน้องนิวจะมองรูปแบบนะคะการคิดกันคำนึงกัน ตัดสินใจว่าอะไรมันทำให้คุณพ่อเขา ทำ ในจุดนี้นะคะเอาเอาเพจส่งข้อมูลการคุยเนี่ยให้ทางสื่อต่างๆมันมันตรงนี้มันเป็นอะไรที่แบบอาจจะเป็นเพราะเรา ห่วงลูกโมโหนะคะแต่ตรงนี้มันต้องคิดเยอะ การโมโหเพียงแค่เสี้ยววินาทีเดียวเนี่ยปล่อยข้อมูลไปเนี่ยมันทำลายชีวิตคนทั้งชีวิตนะคะระยะยาวเลย แล้วก็หลานเราในอนาคตด้วยเพราะตรงนั้นเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าถามนิวนะคะใครผิดใครถูก เพื่อนๆนิวมองนิวมองนะคะทั้งสองฝั่ง แต่นิวไม่วิจารณ์น้องนะคะนิวมองว่าผู้ปกครองของน้องอาจจะมีควรที่จะมีสติให้มากกว่านี้ฝั่งคุณทนายเนี่ยเราไม่ต้องพูดถึงคือผิดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะจะได้ตั้งใจหรือว่าหลงหรือแบบเผลอไปอะไรก็แล้วแต่คุณผิดนั่นมันคือข้ออ้างค่ะคุณจะต้องมีสามัญสำนึกคุณต้องมี จิตใต้สำนึกของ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 ความเป็นผู้ใหญ่ของการที่คุณมีครอบครัวคุณมีหน้าที่การงานนะคะต่อให้คุณประกาศว่าลาออกจากงานแล้วมันก็ มันก็ผิดอะคือผิดทำยังไงมันก็ผิดนะคะ ในมุมกลับกันคนที่น่าสงสารที่สุดนิวมองว่าเป็นภรรยาแล้วก็ลูกของคุณทนายค่ะคนเนี้ยไม่รู้อีโหนอีเหน่มาเจอแบบนี้รู้สึก เนาะมันรู้สึกเสียใจอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าถามนิวนะคะมุมมองนิวเป็นแบบนี้ค่ะถ้าผิดพลาดประการใดนิวต้องกราบขออภัยด้วยนะคะเพราะนิวมองว่าทั้งสองฝ่ายผิด แต่คนที่น่าสงสารที่สุดก็คือคุณภรรยาแล้วก็ ลูกสาวแล้วก็คนรอบข้างนะคะ คนรอบข้างที่มีความ ผูกพันนะคะมันก็เสียใจมันผิดหวังเนาะนิวก็มองว่าญาติของฝั่งคุณพ่อและก็น้องก็คงจะเสียใจแบบเดียวกันค่ะเนี่ยแหละค่ะนิวอยากจะมา แบ่งปันความแนวความคิดของนิวแค่นี้นะคะยังไงก็ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับคำถามที่ส่งกันเข้ามาค่ะขอบคุณค่ะ